โอ้โห ลุคนี้น้องลิซ่าน่ารักมาก ล่าสุด The Game เขาได้ปล่อยคอนเทนต์ใหม่ค่ะ เป็น BLACKPINK Christmas มาในธีมคริสต์มาสแต่ละคนคือน่ารักมากๆ น้องลิซ่าของเรามาในชุดสีดำผูกโบด้านบนสีแดง น่าจะเป็นสไตลิสต์ วาย จี แต่งให้ นานๆที่จะได้เห็นลุคหวานๆ แม้ว่าชุดของน้องลิซ่าจะเป็นสีดำ แต่ว่าใบหน้าคือหวานมาก เจ้าตุ๊กตาของแม่ ในที่สุด BLACKPINK ก็มีงานร่วมกันแล้วค่ะ แต่ก็ถ่ายแยกอยู่ดี ทรงผมนี้แฟนคลับบอกว่าซื้อเลยหวานกรุบซึ่งเป็นทรงคล้ายๆกับตอนที่น้องลิซ่ามางาน fan meet and greet ของเดนทิสเต้ตอนที่ใส่ชุดสีขาวๆครีมครีมซึ่งคอลเลกชัน BLACKPINK The Game Photocard นี่ค่ะธีม Christmas Edition เขามีเปิด pre-order แล้วนะคะ แต่ว่าใครจะซื้อไม่ซื้อก็อยู่ที่วิจารณญาณ แต่ว่านี่คือตัวอย่างขนาดตัวอย่างยังสวยขนาดนี้ แล้วใน photocard เนี่ยจะสวยขนาดไหนจริงไหมคะ น้องลิซ่ายิ่งโตยิ่งสวย เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์คลิปนี้ไว้ให้ไปชมกันเยอะๆ
Walls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on read. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of.